นะครับฝนตก อากาศเย็น โอเคครับวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเลย นะฮะสำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ มือใหม่สำหรับเรซิ่น หล่อเรซิ่นหล่อไฟเบอร์นะครับ ควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่จะต้อง อ่ารู้จัก จะต้องมีก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับเรซิ่นพื้นฐานก็คือ ตัวเรซิ่น เรซิ่นเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับถ้าจะหล่อทั่วไปนะครับ ถ้าจะหล่อทั่วไป ก็ใช้เกรดหล่อทั่วไป บอกร้านเขาง่ายๆเลยนะเรซิ่นหล่อทั่วไปแต่ถ้าจะหล่อไฟเบอร์ ให้บอกร้านเขาเกรดไฟเบอร์เดี๋ยวขั้นตอนละเอียดหรือตัวเนี้ยมันมีหน้าที่อะไรยังไงเนี่ย เอาไว้ก่อนนะครับ เอาแบบเราอยากจะหล่อเลยนะครับก็คือถ้าหล่อไฟเบอร์บอกเขาว่าหล่อไฟเบอร์แบบผสมแล้วนะครับ แบบผสมแล้วนะ คือแบบผสมตัวม่วงแล้วนะครับบอกร้านเขาไปว่าเรซิ่นหล่อหล่ออะไรล่ะอ่าหล่อไฟเบอร์แล้วกัน แบบผสมตัวม่วงแล้วนะครับเขาจะให้มาแบบนี้ หนึ่งอย่างนะครับ มันจะมีแบบยังไม่ได้ผสมมันนั้นเดี๋ยวถ้าใครต้องการหรือต้องการรู้ นะครับเดี๋ยวให้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมว่าเอามือใหม่สุดๆเลยนะเพราะนี้เขาผสมมาแล้วนะสามารถที่มาใช้ได้เลย นะครับ เอามา test มาลองมาหัดได้นะครับ ก็คือบอกร้านว่า เรซิ่นหล่อไฟเบอร์หรือเรซิ่นหล่อทั่วไปแบบผสมแล้ว ครับที่เห็นเป็นม่วงๆเงี้ยคือเขาผสมตัวม่วง คือเวลาเราจะมาผสมเองอ่ะ หมดแดง เวลาเราจะมาผสมเองเนี่ยมันก็จะมีเรซิ่นมีโมโนมีตัวม่วงอะไรเงี้ยอันนี้เรายังไม่ต้องเรามือใหม่นะครับเน้นย้ำก่อนให้มาลองจับและสัมผัสก่อนนะฮะ ย้ำอีกรอบนะเรซิ่นหล่อทั่วไปแบบผสมแล้วหรือเรซิ่นไฟเบอร์กลาสแบบผสมแล้ว นะครับ แล้วเขาจะมี ตัวเร่งนะครับ เขาเรียกว่า hard นี่แหละแต่เราบอกว่าตัวเร่งไปเลย ตัวเร่งนะ ช้าๆนะครับบางร้านเขาแถมบางร้านเขาไม่แถมนะครับ อ๋ออันนี้ก็หนึ่งกิโลนะครับมีกิโลครึ่งกิโลแล้วแต่ แล้วก็ตัวเร่งนะครับ หรือ hard ช้าๆนะเรซิ่นหล่อทั่วไปแบบผสมแล้วสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าไว้ก่อนเอาแบบให้ได้สัมผัสก่อน นี่ครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผงแป้งนะครับ ผงแป้ง ผงแป้งมีสามประเภทนะครับมีแคลเซียมทัลคัม แล้วก็ผงเบา แต่คลิปนี้มือใหม่นะครับ มือใหม่ ให้ใช้แคลเซียมหรือทัลคัมเท่านั้นนะครับเรามือใหม่มา test มาทดลองย้ำนะ แคลเซียมหรือทัลคัมบอกร้านเขานะ มันจะมีหนึ่งกิโลสองกิโลแล้วแต่ เอาเรซินผสมแล้วผสมตัวม่วงแล้วหนึ่งโล ตัวเร่ง หรือตัว hard ก็เป็นกิโลเหมือนกัน หรือเป็นขวดเล็กก็มี แล้วก็ผง ผงแป้งแคลแคลเซียมหรือทัลคัมนะครับ ผงเบาไว้ก่อน หนึ่งชุดแบบนี้ ชัดนะครับ สามอย่าง มือใหม่เลยนะ คือต้องรู้จักและสัมผัสก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรนะครับ ให้รู้ว่ามันแข็งไม่แข็งยังไงก่อน ไว้แนะนำนะ เสร็จแล้วสำหรับล้างแปรงล้างมือนะครับ มือใหม่นะครับ ลงทุนนิดนึงให้ใช้อะซิโทน นะครับ อะซิโทน แต่ถ้าใครเคยทนกับทินเนอร์มาแล้วให้ใช้ทินเนอร์ แนะนำแค่ทินเนอร์กับอะซิโทนนะสำหรับเรซินไอ้น้ำมันตะแคงอะไรช่างมันมันไม่ดี ไม่ work ไม่ work เอาเนี่ยเอาจำแค่นี้นะครับ มีเท่านี้นะ มีเท่านี้ก่อนนะสำหรับล้างแปรงล้างมืออ่ะ แปรงนะครับสำหรับทำไฟเบอร์ และเรซิน แปรงนะหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วมันแล้วแต่ขนาดที่เราทำแต่ถ้าเป็นหล่อทั่วไป ถ้าเป็นหล่อทั่วไปนะมันไม่ต้องใช้อย่างหล่อใส่แม่พิมพ์แบบปกติอะ หล่อแมกเนต อะไรแบบเนี้ยที่มันเทตันเนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าใครจะมาทำไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนพื้นฐานนี่แหละทั้งไฟเบอร์ทั้งหล่อทั่วไปนี่แหละ กับงานจริงกับงานจริงที่ติดตั้งเลย นอนดึกไปหน่อยทรุดโทรม โอเคไหมครับทีนี้หล่อไฟเบอร์ก็ต้องมีเพิ่มนะครับถ้าใครเอาเรซินแบบหล่อไฟเบอร์ใช่ไหม ก็มีใยแก้ว ใยแก้วเป็นแบบนี้หน้าตามัน อ่าดูหน้าตาเห็นไหมเป็นผงอย่าลืมผ้าปิดจมูกไว้ด้วยนะ อันนี้มันยุ่ยใช่ไหมแต่แบบแผ่นปกติมันจะเป็นลักษณะนี้มีขายเป็นโล นี่ใยแก้วเบอร์สามร้อยนะ มันจะมีสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่เบอร์มันนะครับมือใหม่เน้น สามร้อยเท่านั้นนะครับมันจะได้ลงใยง่ายๆนะครับ โอเคไหม เบอร์สามร้อย แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันตัวผ้าปิดจมูกถุงมือ อย่ามาใช้มือสดแบบนี้นะครับ คันยิบเลย คันเลยนะ คัตเตอร์พกติดตัวไว้นะครับกรรไกร ชัดไหมครับ อ่ะทวนนะครับ สำหรับ หล่อทั่วไปเช่นหล่อตัวการ์ตูนนะครับแมกเนตอะไรเงี้ยบอกร้านว่าเรซินที่ผสมแล้วเขาจะผสมตัวม่วงเป็นสีอย่างนี้อย่างนี้เลย เหลวอย่างนี้ นะครับหนึ่งกิโล ตัวเร่ง หนึ่งขวด ผงทันข้ามหรือแคลเซียม หนึ่งกิโลหรือครึ่งกิโลแล้วแต่ผงเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับล้างมือล้างแปรงอะซิโทนหรือทินเนอร์ นี่นะครับอะซิโทนหรือทินเนอร์ชัดนะครับ ชัดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนทำง่ายๆพื้นฐาน โคตรพื้นฐานเลยเอาแบบสัมผัสรู้รู้จักรู้สึกเลย ได้กลิ่นรู้เลยสู้ต่อหรือไม่สู้ต่อนะครับเพราะนี่เป็นเคมีมีความเหม็นมึนได้ มึนได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ อ่ะ สำหรับหล่อทั่วไป ถ้าหล่อไฟเบอร์นะครับก็เรซินสำหรับหล่อไฟเบอร์นะบอกร้านง่ายๆนะครับก็จะมีนี่ใยแก้วเข้ามาช่วยมาร่วมด้วย วางไว้ไหนดีอันนี้ก็ได้ ช้าๆชัดๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับทวนนะเรซินสำหรับหล่อไฟเบอร์ ก็จะมีเรซินสำหรับหล่อไฟเบอร์บอกร้านว่าเรซินสำหรับหล่อ fiberglass ถ้าเขาถามเกรดไหนเกรดไหนก็ไม่ต้องไปสนใจบอกเกรดไหนก็ได้เอาทำธรรมดาถูกๆกันได้เรามาลอง นะครับไม่ได้ไปทำให้ลูกค้านะครับ สั่งมาก็ได้นะเรซินเกรด fiberglass ถ้าจะทำไฟเบอร์นะ ถ้าไฟเบอร์คือใยแก้วเนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วไปทวนเอา อันนี้กรณีทำไฟเบอร์เรซินสำหรับหล่อไฟเบอร์ที่ผสมแล้วนะครับผสมตัวม่วงแล้ว หนึ่งกิโล ใยแก้วเบอร์สามร้อยนะครับเป็นโลเหมือนกันมีหนึ่งกิโลกับครึ่งกิโล นะครับ ตัวเร่งหรือตัว hard นะครับภาษาอังกฤษไม่ต้องภาษาไทยเลยตัวเร่งแข็ง บอกร้านไปตามที่ผมพูดเนี่ยตัวเร่งแข็งหนึ่งขวด ผงทันค่ำหรือแคลเซียมหนึ่งกิโลนะครับ หรือครึ่งกิโลแต่ถ้าสั่งส่งก็สั่งโลไปเถอะ ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ที่ล้างมือก็เป็นอะซิโทนนะครับ อะซิโทน โอเคไหมชัดไหมครับนี่คือสำหรับไฟเบอร์นะ อ่ะนี่ แปรง แปรงนี่คือ กระทึกมาก นี่นะครับจบนะครับไฟเบอร์มีเท่านี้นะ แอบแอบ เห็นไหมผมใช้แปรงผมทั้งตัดทั้งแต่ง ทุกอย่างห้ามเปียกน้ำห้ามโดนความชื้นความชื้นนะครับ ต่อไปหล่อทั่วไปนะครับเอาอันนี้ออก อ่าสำหรับหล่อทั่วไปเอามาหล่อแมกเนต กระปุกออมสินที่ไม่ใช่ไฟเบอร์นะก็บอกร้านว่าเรซิ่น หล่อทั่วไป ผงแป้งแคลเซียมหรือทัลคัมตัวเร่งหรือตัว hard อุปกรณ์ล้างมือเหมือนเดิมอ่าสำหรับล้างมือ อะซิโทนหรือทินเนอร์นะครับ แปรงไม่ต้องเพราะเราเอาไปหล่อเห็นไหมแยกกันนะแยกสองช็อตนะ ไม่ต้องทวนแล้วนะครับ อ่ะจบอีกที เรซิ่นถ้าเรามาทำจะมาทำไฟเบอร์พื้นฐานนะครับนี่ เรซิ่นหล่อ fiberglass ผสมตัวม่วงแล้วหนึ่งโลใยแก้วหนึ่งกิโล ใยแก้วเบอร์สามร้อยหนึ่งกิโล ตัวเร่งหรือตัว hard หนึ่งขวด แคลเซียมหรือทัลคัมหนึ่งกิโล อะซิโทนหรือทินเนอร์หนึ่งกิโลนะครับ แป้งนะครับ ต่อไป หล่อทั่วไป บอกร้านว่า เรซิ่นหล่อทั่วไปหนึ่งกิโลแป้งทัลคัมหรือแคลเซียมหนึ่งกิโลตัวเร่งแข็งหนึ่งขวด อะซิโทนหรือ ทินเนอร์ หนึ่งกิโลจบจบนะครับเตรียมของเลยเดี๋ยว มาเจอกันพื้นฐาน พื้นฐานเรซิ่นโคตร basic ไปแล้วครับ